สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันในเกม Maple Story M นะครับผมกับ Kanna อาชีพใหม่ของ patch นี้นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับในตอนนี้นะครับผมเกม Maple Story M เนี่ยก็มีอาชีพใหม่เข้ามานะก็คือ Kanna นั่นเองนะครับผมเป็นผู้ใช้เวทมนต์ของฝั่งญี่ปุ่นนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ใช้ภูตผีผู้อัญเชิญผีอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง basic skill นะครับผมอย่างเช่นไอตัวปล่อยฉลามออกมากัดศัตรูเนี่ยนะครับปล่อยด้านหน้านะครับผมหันทางไหนยิงทางนั้นนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่โคตรเท่เหมือนกันนะครับผมนี่ครับผม อัญเชิญยักษ์ออกมานะผมแล้วก็ยักษ์เนี่ยก็จะตีมอนตรงที่ยักษ์อยู่นะครับผมนี่เห็นไหมโคตรเวอร์นะครับผม skill แบบอลังการงานสร้างดาวล้านดวงมากนะฮะและนอกจากมี skill summon แล้วนะผมมี skill พวกยันด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมกางยันออกมาเนี่ยก็จะทำ damage กับศัตรูทั้งหน้าจอนะครับ นี่และนอกจากยักษ์นะผมยังมี skill จิ้งจอกด้วยที่เรียก summon ออกมานะครับผมแล้วก็ช่วยทำ damage ของเรานะฮะคือเรียกได้ว่าเป็นสายเวทมนต์น่ะที่มี skill summon ได้แต่มันไม่ใช่แบบ summon ออกมาแล้วมาช่วยสู้อะไรขนาดนั้นนะครับผมอารมณ์แบบเป็น effect summon อ่ะแล้วก็เนี่ยอย่างยักษ์เนี่ยก็ทำ damage ยืนค้างไว้ใช่ไหมครับแล้วก็ทำ damage ให้เราเมื่อศัตรูเข้าใกล้อย่างเงี้ย สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น Maple Story นะครับผมมันเป็นเกมแนว 2D นะครับผม side scrolling ก็คือหันซ้ายหันขวาได้อย่างเดียวนะครับไม่สามารถเห็นรอบทิศทางขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่าเกมเนี่ยจุดขายของมันคือความน่ารักของตัวละครแล้วก็เหล่า monster ต่างๆนะครับเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่า monster แต่ตัวนี้มุ้งมิ้งน่ารักเหลือเกินนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนี่บอกไว้ก่อนเลยว่าเกมนี้มันไม่ได้เล่นยากนะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันมือถือนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างทำให้เล่นง่ายขึ้นมากๆแล้วนะครับผมถ้าใครแบบเริ่มเกมขึ้นมาเนี่ยถ้าออกไปหน้าสร้างตัวละครนะครับผมเมื่อเรากดสร้างตัวละครขึ้นมาเนี่ยก็จะมีอาชีพให้เลือกเลยนะครับผมอย่างไอตัวใหม่ล่าสุดก็คือ Kanna นะฮะ Kanna เนี่ยมันจะมีอีเวนต์จำกัดเวลาด้วยนะผมเป็นอีเวนต์ที่ทำให้เราเก็บเลเวลแบบเร็วขึ้นมากๆนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นตัวพวก Exclusive นะครับผมอย่างเช่น Arc หรือว่า Seer อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากเล่นอาชีพแบบปกตินะครับผมก็จะมีให้เล่นเหมือนกันนะครับผมอย่างพวกไคเซอร์ลูมินัสอีแวนอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งพอเราสร้างตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีระบบที่ชื่อว่าระบบ Burning นะครับผมของผมเนี่ยก็เลือกมาแล้วก็คือตัว Kanna ของผมเนี่ยระบบ Burning ความสามารถของระบบนี้นะครับก็คือเมื่อเรา level up นะครับมันจะบวกเพิ่มขึ้นอีก2เลเวลนะครับสมมุติเราเลเวล19ใช่ไหมเราอัพปุ๊บแทนที่จะเป็น20เนี่ยมันบวกไปอีก2เลเวลเป็น22เลยนะครับผมซึ่งเอฟเฟกต์นี้มีผลตั้งแต่เลเวล3ถึง140นะครับหมายความว่า ทุกการอัพเลเวลของคุณน่ะคุณจะได้บวกไปอีก2เลเวลนะครับผมดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเล่นทีหลังจะตามคนอื่นไม่ทันนะครับผมทันแน่นอนนะฮะเรียกได้ว่า1ถึง140เนี่ยคุณแป๊บเดียวเสร็จแน่นอนนะครับผม อย่างของผมเนี่ยเล่นมาแป๊บเดียวไม่กี่ชั่วโมงนี่ก็102แล้วครับผมเวลไวมากๆนะฮะแต่ว่าตัวละคร Burning เนี่ยมันเลือกได้แค่1ตัวละครนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าใครเล่นใหม่ก็เลือกไปสักตัวหนึ่งก่อนให้มันแบบเวลสูงๆไปก่อนนะครับและต่อมานะครับหลังจากระบบ Burning นะผมยังมีอีกนะครับผมเมื่อเราถึง140แล้วนะครับยังไม่จบนะครับผมมันมีอีกระบบหนึ่งครับผมก็คือกิจกรรม Kanna Maple M Burning นะครับผมมันจะเพิ่มเลเวลตัวละครให้เราตั้งแต่เลเวล140ถึง200นะครับผมโดยเราต้องใช้ Kanna ในการเข้าร่วมก็คือเอาจริงๆแล้วกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ให้คุณเล่น Kanna ไปก่อน1ตัวนะครับผมส่วนอีก1ตัวเนี่ยถ้าคุณอยากจะเล่นคลาสอื่นเนี่ยก็เอา Kanna ไปประกบคู่กับตัวใหม่ของคุณก็ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าปั๊มเวลได้ดีมากเลยนะครับและพิเศษนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับมีกิจกรรมฉลองครบรอบ5ปีนะครับเราสามารถเข้าไปดูที่เมนูตรงนี้ได้ที่เป็นปีกเนี่ยนะครับเข้าไปปั๊บนะครับผมก็จะมีอันนี้นะครับกิจกรรมเช็คชื่อฉลองครบรอบ5ปีนะครับผมมันก็จะมีให้7วันนะครับผมเมื่อทำครบเนี่ยในแต่ละวันเราจะได้ของแจกมานะครับไม่ว่าจะเป็นตั๋ว auto battle นะครับผมหรือว่าจะเป็นตั๋วลดค่าเงินมีโซนะครับและที่สำคัญนะผมอันนี้ที่ผมบอกว่าเป็นกิจของ Kanna นะครับนั่นก็คือให้เราเก็บเลเวล Kanna นะครับและทำกิจกรรมไปเนี่ยเราก็จะได้ของแจกนะครับอย่างเช่นสัตว์ขี่หรือว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผมเพียงแค่เราเก็บเลเวล Kanna นะครับผมเข้าตามภารกิจที่มันบอกนะฮะมีตั้งแต่เก็บเวลถึง100 140 160นะครับผมหรือว่าจะเป็นการเปิด auto battle อย่างเงี้ยเพื่อให้มันได้ของรางวัลนะครับก็เป็นกิจกรรมเติบโตของ Kanna เขานะครับแล้วก็อันนี้ครับผมที่ผมบอกก็คือ Kanna Maple M Burning นะครับผมเมื่อเรามี Kanna เลเวล140นะครับผมเราก็เอามาเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ Kanna level up ปุ๊บมันก็จะได้เลเวลเพิ่มขึ้นนะผมทำให้เราเก็บเลเวลเร็วขึ้นมากๆนั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นกิจกรรมเติบโตไปกับ Kanna นะครับก็คือให้เรามี Kanna 1ตัวก่อนนะครับผมแล้วก็มีตัวละครอีกตัวนึงนะครับมันจะให้รางวัลนะครับผมอารมณ์แบบเอ้ยคุณเล่นตัวนึงแล้วแถมอีกตัวนึงนะครับก็จะเอารางวัลไปให้นะผมเช่นพวก XP หรือ Auto Battle อะไรพวกนี้นะฮะเมื่อกี้เนี่ยคือเรื่องของ Kanna ใช่ไหมครับผมที่เป็นตัวละครใหม่นะครับผมแต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ล่ะครับผมที่มาเล่นเกมนี้ไม่เคยเล่น Maple Story มาก่อนเนี่ยเอ้ยจะเล่นกันเป็นหรือเปล่าจะเล่นกันยากหรือเปล่านะครับผมต้องบอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยมันมี auto ให้นะผมแต่เป็น auto ทั้ง2แบบนะฮะ แบบแรกที่คุณจะเจอตั้งแต่เลเวลต้นๆเลยก็คือการ auto ทำ quest นะครับผมตรงด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้นี่อันนี้ที่เปิดออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะมี quest ให้นะผมเราสามารถกดปุ๊บ แล้วมันก็จะเดินไปหา NPC ให้นะครับผมแต่ว่ามันแค่เดินเฉยๆนะไอ้เรื่องกดคุย NPC อะไรพวกนี้เราต้องกดเองนะครับผม อ่ะอย่างเช่นเจออย่างเงี้ย เราก็กดตรงด้านซ้ายก็ได้หรือจะกดตรงหัว NPC ก็ได้เพื่อรับ quest นะครับผมพอรับ quest เสร็จถ้ามันมี quest ฆ่ามอนนะครับมันก็จะเดินไปให้ถึง map ตรงนั้นเลยนะฮะแบบนี้นะครับ พอเดินมาถึงปุ๊บนะครับผมถ้าเราต้องฆ่ามอนมันก็จะทำการฆ่าให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้อยู่ในกรณีที่เราต้องสู้ได้ด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะสู้ได้หมดแหละนะครับเพราะช่วงเลเวล100ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต่ำกว่า100เนี่ยคือเรายังตีสบายอยู่นะครับแต่ว่า auto quest เนี่ยมันยังมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับผมก็คือถ้ามันเป็น quest ที่ต้องมีการเก็บของก็คือฆ่ามอนปุ๊บแล้วเก็บของเนี่ย มันจะไม่ค่อยเดินไปเก็บให้เท่าไหร่นะครับผมอารมณ์แบบเอ้ยถ้าเป็น skill กวาดทางหน้าจออย่างเงี้ยมันก็เดินเก็บแค่พื้นระนาบของเรานะครับผมอันที่มันอยู่ด้านบนหรือด้านล่างจากเราเนี่ยมันก็ไม่ลงไปเดินเก็บให้นะฮะก็เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะผมแล้วก็อย่างนึงนะครับผมถ้า quest มันไกลเกินไปอย่างเช่นต้องผ่านอีก10 field 11 field อย่างเงี้ยเราสามารถกดไปทันทีได้นะมันจะใช้หิน warp อ่ะ อันที่มันเขียนว่าทับ125อันอ่ะซึ่งผมมีหินเนี้ยอยู่125อันไม่ต้องห่วงหินพวกนี้ของฟรีมีแจกนะครับผม125อันที่ผมได้มาทั้งหมดเนี่ยเป็นของแจกหมดเลยนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยมันจะเดินไกลไปหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าคุณยังมีหินอยู่นะครับผมแล้วมาเดินไกลแบบโอ้โห12 map อะไรอย่างเงี้ย10 map นะครับผมคุณกดไปเหอะนะครับผมเดี๋ยวคุณก็ได้หิน warp ฟรีอันใหม่มาแล้วนะฮะดังนั้นก็แนะนำว่ากดเถอะครับสะดวกสบายนะครับผมชีวิตดีมีความสุขนะฮะโอเคเสร็จส่ง quest ก็จะได้ XP มานะครับผมอันนี้คือ auto แบบที่1นะครับผมนั่นก็คือ auto quest ใช่ไหมครับผมต่อมาเป็น auto แบบที่2นะครับ auto แบบที่2เนี่ยมันเป็น auto battle นะครับผมแบบนี้นะฮะซึ่งเอาตรงๆเลยนะครับมันมีแจกฟรีให้นะครับผมในแต่ละวันเนี่ยมันจะชาร์จให้2ชั่วโมงนะครับแบบนี้ เราสามารถกดมาตรงนี้ได้นะครับผมวิธีการกดก็คือกด auto battle ใช่ไหมครับ แล้วกดว่าชาร์จฟรี2ชั่วโมงนะครับมันก็ให้เวลามา120นาทีนะครับซึ่งเราสามารถสะสมได้นะก็สะสมไว้ก่อนได้จนกว่าจะเต็มหลอดนะครับรู้สึกจะได้สักประมาณ6ชั่วโมงได้มั้งนะครับแล้วก็ถ้าคุณมีพวกตั๋วนะครับผมอย่างเงี้ย ตั๋ว auto battle 10นาที30นาที1ชั่วโมงอย่างเงี้ยอันเนี้ย14 5 2อะไรพวกเนี้ยผมได้แจกฟรีหมดเลยนะครับวิธีการใช้งานนะครับผมก็คือกดเปิดเริ่มใช้นะครับผมมันก็จะทำการสู้ให้อัตโนมัตินะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่นะครับเมื่อเราตายเนี่ย auto battle เนี่ยก็จะหยุดลงนะครับผมแล้วก็เอาจริงๆแล้วอ่ะการมาเปิด auto battle ที่ map ธรรมดาเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า EXP มันก็ได้ไม่เยอะมากอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมมันจะมี map ที่เหมาะกับการ auto battle อยู่นะครับตัวอย่างเช่นนะครับผมให้เข้าไปที่เมนูด้านขวามือนะครับเข้า dungeon นะครับ มันก็จะมีอย่างเงี้ย Star Force Field นะครับ Star Force Field เนี่ยก็จะอารมณ์แบบเอ้ย map รวมมอนนะครับผม เราก็ไปดูที่เลเวลที่มันใกล้เคียงกับเราอย่างผมเลเวล102เนี่ยก็ลองสัก 90ถึง100อะไรอย่างงี้นะครับไปนะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับผมเราก็กด Auto Battle ได้เลยนะครับผม นี่มันก็จะแบบกระดึบกระดึบขึ้นไปนะครับฆ่ามอนให้เองนะฮะเห็นไหม XP เนี่ยได้เยอะกว่าเมื่อกี้อีกเมื่อกี้เนี่ยตัวละแบบ200ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นพวก Star Force Field เลยพวกนี้เนี่ยก็จะได้ XP เยอะขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะผมและนอกจาก Star Force Field นะผมยังมีอีก2ที่นะครับแต่ว่าผมยังเล่นไม่ถึงนะครับผมใครมีความรู้ก็ช่วยมาบอกทีนะครับ รู้สึกจะมี mini dungeon หรืออะไรนี่แหละเพิ่มเติมอีกนะครับผมที่จะเอาไว้เหมาะแก่การเปิด bot นะครับโอเค แล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งครับผมก็คือถ้าเราเปิด auto battle แล้วเราสามารถปิดเกมได้นะครับผมปิดเกมในที่หมายถึงแบบ kill แอปออกจากแอปไปเลยนะครับเมื่อเข้ามานะครับผมเราก็ยังตีมอนอยู่นะครับผมเรียกง่ายๆว่าเอ้ยถ้าคุณมีเวลาเล่นเกมไม่เยอะนะครับผมคุณก็สะสม auto battle เข้ามาเยอะๆหน่อยนะครับผมแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็เข้ามาเปิดปุ๊บแล้วก็ปิดเกมออกไปเลยนะครับผมมันก็จะเก็บของเก็บเงินไว้ให้นะฮะเวลาเรากดตรง auto battle เนี่ยมันก็จะขึ้นมาว่าเอ้ยเราใช้เวลาไปทั้งสิ้นแบบ8นาทีแล้วนะผมฆ่ามอนไปได้913ตัวได้เงินเท่าไหร่ได้ XP เท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่าเป็นระบบที่สะดวกสบายมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าใครกลัวว่าเฮ้ยเกมมันจะมีแค่เก็บเลเวลหรือเปล่านะครับผมบอกเลยว่าใจเย็นๆนะครับ คุณกดไปดูตรงมุมขวาบนก่อนนะครับเข้าไปดูตรง dungeon นะครับ นั่นแหละครับเต็มไปหมดเลยนะครับผม ไอ้ที่เขียนว่าฟรี3เนี่ยหมายถึง1วันเนี่ยลงได้3ครั้งนะครับผมแล้ววันหนึ่งเนี่ยมัน reset ทุกๆเที่ยงคืนนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมว่าเอ้ยคุณจะไม่มีอะไรทำหรือเปล่าไม่ไม่ไม่นะครับ เรียกได้ว่าทำกันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียวนะครับและยิ่งอันนี้ผมแค่เลเวล100เองนะถ้าแบบ level up ต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีปลดเลเวลให้นะผมแบบปลดที่140 120ปลดที่เลเวล200อะไรพวกนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยการที่เล่นตัวใหม่ด้วยกิจกรรมอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเลเวลเร็วมากครับผมโดยเฉพาะเล่น Kanna อย่างเงี้ยมันก็มีกิจกรรมปั๊มเลเวลให้เราอีกนะผมทำให้เราเลเวล200ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวเข้า dungeon ตัวอย่างให้ดูนะครับก็กดเข้ามาที่ dungeon นะผม Daily Dungeon อะไรอย่างงี้นะครับเข้ามาปุ๊บกดยืนยันไปนะฮะนี่คือตัวอย่าง Daily Dungeon นะครับผมที่เอาไว้ลงเพื่อรับตัวอัญมณีนะครับผมเอาไว้เสริม option ต่างๆนะฮะก็จัดเต็มนะครับผมมี skill อะไรใส่หมดนะฮะจริงๆมัน auto ได้นะแต่ว่าถ้าใครแบบยังไม่ค่อยชัวร์ว่าตัวละครเราไหวหรือเปล่านะผมแนะนำว่า เล่นแบบกดมือเอาก็น่าจะปลอดภัยกว่านะฮะอัญเชิญยักษ์ออกมาปั๊บ โอ้ยดู <laughs> เรียบร้อยครับแตกนะ เราอาจจะห้าวไปนิดนึงนะครับผมลงแบบที่มัน ยากน้อยลงนิดนึงแล้วกันนะครับนี่ถ้าลงแบบยากน้อยลงเนี่ยก็จะโอเคขึ้นอย่างน้อยมอนก็ไม่ได้ตีเราปุ๊กหายไปเลยนะครับนี่ก็เรียกยักษ์ออกมาแล้วเดี๋ยวก็ให้ยักษ์ช่วยตีแล้วกันนะครับ ถล่มเข้าไป เห็นไหม easy นะครับผมเมื่อกี้เลือกผิดนะครับ <laughs> เลือกผิดเลือกโหดเกินไปชีวิตเปลี่ยนเลยทีเดียวนะฮะแล้วนอกจาก dungeon ประจำวันแล้วนะครับยังมีภารกิจประจำวันด้วยนะครับผมภารกิจประจำวันเนี่ยเมื่อเราทำครบทั้ง6ภารกิจนะครับเราก็จะ XP ในแต่ละวันด้วยนะครับดังนั้นนี่ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเราจะเลเวลช้า มาทีหลังจะเวลไม่ทันชาวบ้านเขาอะไรอย่างนี้นะผมไม่ต้องห่วงนะครับผมโดยส่วนใหญ่แล้วภารกิจประจำวันเนี่ยมักจะ auto ให้เราได้นะครับถ้าไม่ใช่ดันที่เถื่อนเกินไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะประหยัดเวลาพอสมควรนะฮะอันนี้เป็นดัน Evolution นะครับผมก็เป็นการฆ่ามอนนะครับบางที bot ก็อื้อนะครับผม เดินเอาหน้าไถมอนเฉยนะฮะซึ่ง dungeon ประจำวันพวกนี้นะครับผมก็จะมี buff พวก buff XP เพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้นะครับผมดู XP ที่ได้นะครับผมแบบตัวละ 7,000 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่จะเล่นเก็บเลเวลนะครับแนะนำเลยว่าทำพวก Daily Quest Daily Dungeon อะไรพวกนี้ให้ครบนะครับในแต่ละวันนะฮะคุณก็จะเวลตามทันคนอื่นเขาเลยนะอันนี้เป็น Dungeon Evolution นะครับก็จะมี XP เพิ่มขึ้นให้เรื่อยๆด้วยนะฮะ เราก็สามารถเก็บเลเวลได้แบบยาวๆนะครับ ยิ่งเราฆ่ามอนเร็วเราก็จะมีเวลาฟาร์ม XP ได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะ และ Kanna ก็ skill AOE อย่างเยอะนะครับ <laughs> ผมนี่เคยอยู่สมัยที่แบบเป็นนินจาปาดาวกระจายป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะผม มาเจอยุคนี้สาด skill ทั้งจอนะครับ เวอร์วังอลังการเหลือเกิน บอกได้เลยว่าใครที่แบบไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยเล่นง่ายแน่นอนนะครับเกมนี้มีตลาดซื้อขายด้วยนะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ หลังจบดัน Evolution นะครับผมก็จะมี XP บอกนะผมว่าเราฆ่าได้เท่าไหร่นะผมได้ XP เคลียร์ quest เท่าไหร่ได้ XP ล่ามอนเท่าไหร่นะฮะโอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูตลาดนะครับ ตลาดเนี่ยให้กดไปตรงเมนูด้านขวาบนนะผมกด Trade System นะครับ ในตลาดเนี่ยเราสามารถซื้ออุปกรณ์เบื้องต้นได้นะผมเช่นอาวุธชุดเกราะนะครับอย่างตัวอย่างของผมเล่น Kanna ใช่ไหมครับ Kanna เนี่ยมันใช้พัด เราก็จะมีพัดให้ซื้อนะผมเงินในเกมเนี่ยมันมีค่านะครับผมมันไม่ใช่แบบเอ้ยเรามีระบบบอทแล้วเงินในเกมจะไม่มีค่าไม่ใช่นะผมเงินในเกมแหละเราอย่างสามารถซื้อของซื้อปั๊มได้นะครับเนี่ยอย่างเอาไปซื้ออาวุธอะไรพวกนี้ก็ได้นะผมเอาไว้เพิ่มพลังโจมตีของเราได้นะครับราคาเนี่ยก็มีตั้งแต่แบบระดับ 90,000 จนถึงแบบ 4 ล้านนะครับผม 800-900 ล้านก็มีนะฮะพันกว่าล้านก็ยังมีนะฮะเรียกได้ว่ามันยังมีค่าอยู่นะครับไม่ได้ไร้ค่าถึงขนาดแบบเอ้ยมีมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะผมแล้วเราสามารถเอาไปซื้อยาได้นะถ้าคุณใช้ยาที่มันแจกหมดแล้วเนี่ยก็มาซื้อเข้าที่เมนูร้านค้าได้ก็จะมียาปั๊ม HP ยาปั๊ม MP อื่นๆนะครับผมซึ่งช่วงหลังๆนี่บอกเลยว่าซดกันเป็นขนมเลยทีเดียวนะครับอ๋อแล้วก็สุดท้ายนะครับผมอันนี้เป็นอีกดันหนึ่งที่สามารถปล่อยบอทได้นะครับนั่นก็คือ mini dungeon นะครับเข้ามาถึงเราจะเลือกอัตโนมัติก็ได้นะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะมีซื้อ booster นู่นนี่นั่นนะผมแต่เราเอาแบบธรรมดาแล้วกันนะฮะ เข้ามาปั๊บนะครับผม auto battle เนี่ยก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต่างจากไอตัว Starfield เมื่อกี้นะผม Starfield เนี่ยอารมณ์แบบเราเดินไปที่ map นั้นใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ Mini Dungeon เนี่ยมันอารมณ์แบบว่าเอ้ยเรารวมมอนที่เราต้องการจะสู้นะครับผมเข้ามาที่นี่ที่เดียวเลยนะฮะ และที่สำคัญเนี่ย dungeon เนี่ยก็จะเป็น dungeon แบบเอ้ยพื้นโล่งๆนะครับผมเราก็จะได้สาด skill ให้เต็มที่นะฮะ ก็ค่อนข้างจะสบายกว่านะครับผม เนี่ยแล้วมอนเกิดค่อนข้างหนาแน่นด้วย คือเมื่อกี้ไป field ใช่ไหมมันจะมีจังหวะที่แบบเอ้ยมอนมันไม่เกิดบ้าง มีพื้นที่ว่างบ้างอ่ะ แต่นี้คือไม่ใช่ครับผม มีพื้นที่เท่าไหร่เนี่ยยัดมอนเข้ามาให้เต็มเลยนะครับผม ก็เป็นที่ที่เก็บเวลที่ค่อนข้างโอเคนะ mini dungeon นะครับผม แต่ว่าถ้ามีที่ที่ดีกว่านี้นะผม ใครที่เล่นอยู่ก็สามารถมาบอกได้นะครับ อันนี้ก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ เพิ่งได้มาจับ Kanna เนี่ยนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่อยากเล่น Maple Story M นะครับผมก็รีบๆเล่นนะครับ เพราะช่วงนี้ยังมีกิจกรรมแบบกิจ 5 ปีกิจ Kanna อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับเผื่อใครอยากจะลองเล่นดูนะฮะโอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม 20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ